นี่เดี๋ยวให้ดูครับนี่มาแล้ว โอ้โห my god ไม่ได้เจอกัน2 ปีส่งไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกาตุลามั้ง สมัย65มั้งปีนี้67อะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันนะครับนะก็ผมได้ไปทำธุระที่ตัวเมืองเชียงใหม่นะครับเกือบ10 วันนะครับไปตรวจสุขภาพร่างกาย นะครับนะก็ อาการหนักเอาเรื่องอยู่ครับจริงๆก็หนักครับก็มีหลายโรคครับ มีทั้งโรคกระเพาะอาหาร โรคไขมันเนี่ยฮะแล้วก็ มีภาวะทางจิตใจด้วยพวกสมองเนี่ยครับก็ เป็นแพนิค บวกกับซึมเศร้านิดหน่อย นะฮะก็เลยสงสัยตัวเองว่าแม่งทำไมถึงไม่อยากทำคลิปเลยไม่อยากคุยกับกล้องไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ไม่อยากไปไหนอยากอยู่แต่บ้านอะไรเงี้ยครับไม่อยากออกจากห้องครับคือนี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ยังไม่ได้มีภาวะที่จะคิดสั้นอะไรแบบนั้นนะครับแต่อยู่ในข่าย นะครับต้องปรึกษาแพทย์แล้วนะครับระยะเวลาในการดูแลประมาณ2 ปีนะฮะซึ่งวันนี้ที่เราได้มาถ่ายกันก็มาพูดคุยกันนะครับเรื่องส่วนตัวนิดนึงแล้วก็ มีอีกเรื่องนึงนะครับที่ ผมได้รอคอยมาค่อนข้างที่จะนาน พอสมควรนะครับแล้วก็หลายคน FC ที่อยากดูเมื่อก่อนคิดถึงเมื่อก่อนก็คงคิดถึงเหมือนกันนะครับ มีหลายคนบอกว่า รถผมไปไหนยังไงครับจริงๆช่วงเวลาที่ผมเอารถคันนี้ไปนะฮะก็คือ เป็นช่วงเวลา2 ปีกว่านะครับที่เอาไปในช่วง2 ปีนั้นผมแทบจะ ทำคลิปน้อยลงนะครับเพราะว่ามันไม่มี รถให้ทำคลิปเยอะนะครับที่ส่งไปทำก็อยากได้คลิป ทำรถ ที่มันดีๆแรงๆครับเอามาขี่ให้ทุกคนดูผมก็เลยได้ส่งไปนะครับวันนี้เราก็ นะครับเป็นอย่างที่ทุกคนคิดนะครับทุกคนรอคอยผมอาจจะพูดตะกุกตะกักนะครับเพราะว่า ผมมีปัญหานิดนึงนะครับ นะในการสื่อสารนิดนึง <laughs> เมาไม่ได้ออกกล้องนานด้วยอะไรนานด้วยนะครับนะก็พูด ตะตุกตะกุกตะกักนะครับมันเป็นคนเหนือครับนะเดี๋ยว ผมตอนนี้ผมอยู่บ้านแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่บ้านเรียบร้อยนะครับก็ซึ่งหน้ารถมานะครับนี่ได้เห็นหลายคนแล้วได้เห็นในกล้องครับอยู่ข้างหลังรถนะครับตอนแรกถึงเมื่อคืนแต่ถ่ายเมื่อคืนแล้ว อารมณ์ถ่ายมันไม่มีนะครับพูดแบบมันพูดเศร้ามากเลยตอนกลางคืนนะ ก็เลยมาพูดตอนนี้นะครับจะได้ยิ้มแย้มหน่อยนะครับนะลงรถแล้วนะครับก็ได้ไปเอารถมาเรียบร้อยนะครับอยู่บ้านนะครับโอ้ยเดี๋ยวปิด จบก่อน นี่อยู่บ้านเรียบร้อย นี่เดี๋ยวให้ดูครับนี่มาแล้ว โอ้โห my god ไม่ได้เจอกัน2 ปีส่งไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกาตุลามั้ง สมัย65มั้งปีนี้67อะครับ67 2 ปีกับอีกประมาณ3 เดือน นะครับหลายคน ถามหามากเลยนะครับมันตอนที่ส่งไปก็ยังขี่ได้อยู่นะครับ ที่ผมส่งไปตอนแรก ที่ เทคโนโลยีตอนนั้นนะครับที่มันมีน้ำมัน E85 E20 มาที่หัวฉีดเขาใส่แล้วมันแรงกันซึ่งรถคาบูตอนนั้นยังไม่มีคนทำครับส่วนน้อยมากที่จะใส่ E85 ได้นะครับเพราะว่ามันต้องไล่นะครับเพราะตอนนั้นความรู้ยังน้อยครับความรู้ผมก็น้อยด้วยแล้วก็ยังไม่ค่อยมีคนทำรถคาบูที่เป็นใส่ E85 พวกนี้ครับเนื่องจาก มันมีอัตราส่วน กำลังครับที่หลายคนไม่เข้าใจครับแล้วก็คนที่ไม่เข้าใจน้ำมันเนี่ย ก็เลยไม่มีคนทำนะครับแล้วก็หลังๆเทคโนโลยีพัฒนาข้อมูลถึงอะไรถึงลงกลึงถึง ก็ได้มีคนทำได้นะครับว่ารถคาบูเนี่ยสามารถใส่ E85 ใส่ E20 ได้นะครับปัจจุบันก็เป็นเรื่องปกติแล้วปัจจุบันไปถึง เครื่องของ4วาล์วแล้วแต่ตอนนี้ นะครับใน step แรกผมทำนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น ชุดเดิมเลยชุดเดิมลูก CB ชัก5นะครับชุดเดิมแล้วก็ ไปเปลี่ยนเป็น E85 นะครับโดยซื้อคาบูที่มันเดินทางน้ำมันของ E85 ที่อากาศเข้าได้ไวขึ้นน้ำมันไปได้เยอะขึ้นเงี้ยครับ ก็ได้ซื้อคาบูมานะครับเอามาใส่ปุ๊บ นะครับก็ลอง test นะครับ test ปุ๊บมันเดินเบาไม่ได้นะครับแต่มันขี่ลึกกว่าเดิมแรงกว่าเดิมรอบดีกว่าเดิมมากเลยนะครับผมก็เลยมีปัญหาทำไมเดินเบาไม่ได้นะครับมารู้ทีหลัง ก็เราต้องเซตพวกเสื้อฝา นะครับแล้วก็วัดซีซีก่อนอย่างช่วงรถปัจจุบันเนี่ยหลังๆจะมีการวัดซีซีนะครับในการ เซตกำลังอัดใน จริงๆมันก็เป็นความรู้ที่ผมเรียนมานะครับแต่ผมเรียนไปด้านรถยนต์นะด้านรถมอเตอร์ไซค์จะน้อยนิดนึงแล้วก็ไม่ได้อยู่กับมันด้วยนะครับแล้วก็จบมานานนะครับนะก็คืออัตราส่วนของรถ14:1 13:1 อะไรพวกนี้นะครับนะพวกนี้นะครับที่การเผาไหม้ที่สมบูรณ์ที่สุดและการจุดระเบิดที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับโดยการไม่มีเขม่าอะไรค้างอยู่ในห้องเผาไหม้นะครับนะ ก็ ตอนนั้นก็ จูนไม่เป็นฮะก็คือรอบมันค้างเวลาเราขี่เกียร์4แล้วเราจะใส่เกียร์ว่างใช่ไหมฮะ ใส่เกียร์ว่างปุ๊บแล้วรอบมันค้าง แล้วมันลงช้าครับ เงี้ยครับถามว่าขี่ได้ไหมแต่มันขี่ได้แต่มันไม่ค่อยเหมือนรถปกติแต่ถามว่าแรงไหมท้ายขี่ได้ไหมขี่ได้นะครับแล้วก็มันมีปัญหาเนี่ยผมก็เลยส่งรถไปนะครับ ในช่างที่เขาทำเป็นโดยการขอเขาครับขอเขาว่าพี่ขอทำให้หน่อยได้ไหมนะครับขอทำให้หน่อย นะครับเพราะว่าผมทำ E85 ไม่เป็น ก็เลยอยากรู้ว่า เอาไปให้เขาทำแล้วก็จะได้ศึกษาด้วยว่าเป็นยังไงเงี้ยครับก็เลยใช้เวลาส่งไป นะครับจริงๆคิดว่าผมเผื่อใจนะครับประมาณ1 ปี คิดว่าจะเสร็จ นะครับแต่มันดันมา2 ปีกว่า นะครับก็ตามนั้นนะฮะตามนั้นเลยเดี๋ยวผมจะเอาลงนะครับจะเอาลงมาแล้วก็ถ่ายเต็มๆให้อีกทีหนึ่งว่า มันเป็นยังไงสำหรับคนที่คิดถึงแล้วก็สภาพรถเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม อันนี้คือรถในเขาเรียกว่าในยุค2 ปีก่อน3 ปีก่อนครับการแต่งผมรู้สึกว่ามัน ไม่เหมือนคันเหลืองนะคันเหลืองจะดูดีกว่าหน่อยนึง <laughs> นะครับคันเหลืองจะดูดีกว่าหน่อยนะครับอันนี้ก็คราบคือไม่รู้ว่าในกล้องมันจะเห็นชัดไหมครับคือจอดนานครับเป็นฝุ่นเกอะเลยฮะ ฝุ่นเกอะนะครับนี่ฝุ่นท่อเมื่อก่อนนะเห็นไหมใครที่ยังเล่นนะฮะ ท่อรูเล็กมากนะครับสมัยก่อนรูเล็กมากนะครับแต่ตอนนี้แคมอะไรเขาเปิดเยอะแล้วครับก็ต้องระบายท่อให้ทันนะฮะ ท่อสมัยนี้ใหญ่ๆจะเน้นใหญ่ไปเลย ถ้าท่อผมเล็กเล็กมากนะครับ น้ำมันเครื่องไม่รู้มันเลอะอะไรวะทำไมมันใหม่ๆเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งเพราะเพื่อนผมเอาไปสตาร์ทรอบนึงนะครับไอ้นี่มันซนพอดีฝากไว้ที่เพื่อน2 วันนะครับอันนี้ท่อ ของเฮงสุพรรณก็เป็นสนิมขึ้นนะครับแล้วก็แก๊สซี่ดู ผมซื้อใหม่นะก่อนเอาไปอ่ะ กลับมาครับคือว่าสติกเกอร์มันลอก น่าจะ ไม่รู้ว่ามันโดนความชื้นอะไรหรือเปล่าครับนะเนี่ยมันลอก เรามันมีแผ่นแบบของแท้ขายไหมเนี่ยเสียดายมากซื้อมาใหม่เลย โช้คใช้งานน้อยน้อยมากครับน่าจะไม่ถึง500โลเลยนะโช้ค แต่เนี่ยมันลอกมันไม่สวยครับอยากได้แผ่นใหม่ใคร FC คนไหนหรือว่าคนที่ดูเนี่ยมีแนะนำนะครับแบบของแท้หรือว่าซื้อต้องซื้อจากบริษัทมันครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เบาะก็ทรงตำนานครับเบาะเมื่อก่อนทรงปาดเงี้ย คนถามที่ผมขายเยอะมากนะครับ ของน้าแว่น นะครับนี่ เราจะโผล่นี้นิดนึงนะครับแต่ตอนนี้ทรงปัจจุบันของวัยรุ่นที่อายุเท่าผมเนี่ย30บวกขึ้นเนี่ย นะครับเขาจะเล่นในทรงตลอก็จะเหมือน คันนั่นแต่แต่งแบบเดิมๆครับแต่งให้น้อยที่สุดไงครับก็คือ โครงเดิมแต่เน้นเครื่องแรงพวกนี้มากกว่า นะครับเวฟแดงก็ประมาณนี้เนาะ อะไรก็เดิมๆนะครับ2 ปีก่อนเป็นยังไงก็ เป็นอย่างนั้นเลยครับภายนอก นะครับ ชุดนอกก็เป็นของเฮงสคูนะครับเขาสปอนเซอร์ให้มาเดี๋ยวค่อยคุยให้เขาอีกทีหนึ่ง นี่ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมค่อยลงและส่วนตัวนี้ มีคนถามว่าเอ้ยพี่น้ำแม่งไม่เล่นหัวฉีดบ้างเหรอครับนะครับก็เลยซื้อตัวนี้มานะครับนี่ไฟเลี้ยวบังลม ของพี่ตัวนะครับชัยประการ ซื้อมา ในราคากันเองนะครับแต่เครื่อง เขารถเขาพังนะครับเขาเลยรื้อออก คือเครื่องพังรื้อทุกชิ้นเลยมันอยู่ในกล่อง เครื่องอยู่ในกล่องนะครับแล้วก็ผมก็ ส่ง2 คันเนี่ยไป ไปทำ นะครับคันนี้ทำสีวาล์ว นะครับ ส่งทำสีวาล์ว69ชัก9อะไรประมาณนี้ครับ แล้วคันนั้นก็ทำสเต็ปเดิมเนี่ยครับที่ส่งไป แล้วก็ทรงก็จะประมาณนี้ครับตลอแต่ตัวนี้ผมคิดว่าถ้าผมมาไล่ใหม่หมดก็คือ มันเหมือนได้ปั้นทำใหม่ทั้งคันเลยฮะไม่มีอะไรที่ใช้ได้เลย นะครับน้อยมากไม่มีอะไรที่ใช้ได้เลยนะในนี้นะฮะถ้าจะปั้นใหม่นะครับต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลย มีโช้คหน้าทำ powder coat นะครับ แค่นั้นเองที่เหลือก็เปลี่ยนต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลย ก็คันนี้น่าจะเก็บไว้ก่อนเพราะว่า งบภายนอกหมด นะครับคือการทำรถแล้วก็ผมทำคลิปน้อยมาก นะครับรายได้ผมก็เลยมันน้อยนะครับเลยไม่มี กำลังทรัพย์มาทำให้ทุกคนดูแต่เดี๋ยวจะทำคันแดง เอาลงมาขี่ให้ดูก่อนนะครับนะเดี๋ยวค่อยทำ นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวให้ไปดูคันเหลือง คันเหลืองนะครับ ที่ผมรีบเอากลับมาก่อนนะครับคันนี้ก็เนื่องจาก หลายคนรอดูด้วยนะครับแล้วก็คันเหลืองผมขี่แรงไปหน่อยนะครับวันนั้นขี่กับกลุ่มคอซ่าแล้วก็สเตอร์ผม มันเขาเรียกว่ามันใหญ่ไปครับ รอบมันก็เลยแบบว่า รอบมันก็เลยแบบจัดเกินนะครับมันต้องลงสเตอร์อีกสักฟันสองฟันนะครับถึงจะขี่แบบ แช่ยาวๆได้คือตอนนั้นผมขี่แค่120 130ครับในคลิปที่ออกทริปใช่ไหมฮะเครื่องมันไม่ไหวแล้วมันคือมันรอบมันสูงมากนะฮะ รอบมันสูงลูกสูบมันก็เลยเป็นแบบนี้ฮะ อย่างเงี้ยฮะ แบบเนี้ย <laughs> ก็เลยเรียบร้อยก็เลยแกะไว้ครับก็เลยอ่ะแม่งเลยคันนี้แม่งก็ ไม่ทนมือทนตีนเลยแต่ว่ามันอยู่ที่การเซตผมด้วยแล้วผมไปขี่เขาเรียกว่าขี่ฝืนรอบครับฝืนรอบไปหน่อย นะฮะฝืนรอบก็เลยมีปัญหานะครับแต่ ผมจะมีเครื่อง4วาล์วอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวค่อยจับใส่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวรอมาอีกทีนึงนะครับ ใครที่อยากดูนะครับนะ